สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สามสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Random Love Message กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยในหัวข้อไปง้อเขานะคะ หรือจะรอให้เขามาง้อเราก่อนดีนะสำหรับบางคนที่แบบทะเลาะกันนะคะ อยู่ในช่วงแบบงอนๆนิ่งๆกันนะ ความสัมพันธ์ก็ดูแบบเรียบเงียบเฉยๆนะคะ ไม่เติบโตไม่ก้าวหน้า ยังไม่มีการพูดคุยกัน เอ๊ะ แต่รอก็รอนานแล้ว ตกลงเราจะไปง้อเขาดีนะ หรือว่าจะรอเขามาง้อเราดี อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มเปิดไพ่ไปด้วยกันนะคะ วันนี้จะสุ่มเปิดไพ่ให้ดูสองชุดนะคะ ชุดแรกอ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราไปง้อเขาก่อนจะเป็นอย่างไร แล้วถ้ารอเขามาง้อเรานะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ เป็นใครได้บ้างนะคะ เกี่ยวพันกับเลขหนึ่งนะ ตัวคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ เกิดวันที่หนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เกิดเดือนมกราคมก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับเลขหนึ่ง เป็นคนราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะชอบเลขหนึ่งก็ได้นะ เลขห้า อุ๊ย ตรงกันเลยนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับเลขห้า เช่นเกิดวันที่ห้านะคะ ชอบเลขห้า หรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นราศีที่อ่ะได้เหมือนกันนะคะ เกิดเดือนห้าอ่ะเดือนพฤษภาคมอ่ะขอดูสักใบนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ตัวตัวคุณนะ ทีนี้แล้วเขาล่ะนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ล่ะ เป็นใครได้บ้างนะคะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นชาวราศีมีน ราศีกันนะคะ เป็นคนที่เกิดวันศุกร์อ่าโอเคอ่ะอันนี้เป็นฝั่งตัวเขานะคะ คุณกับเขาเนี่ยบางทีการ์ดอาจจะแบบออกมาสลับกันสลับฝั่งกันก็เป็นไปได้นะคะ มีเลขหนึ่งเลขห้านะคะ ราศีพฤษภราศีสิงห์ แล้วก็ฝั่งเขาเนี่ย คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ เป็นชาววันอาทิตย์ วันศุกร์ ชาวราศีมีน แล้วก็ราศีกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าคุณไปง้อเขาก่อนจะเป็นอย่างไร เป็นแนวโน้มเนาะสถานการณ์นะคะ ถ้าคุณไปง้อเขาก่อนจะเป็นอย่างไร เด็กถือดาบ หนึ่งถ้วย The Fool นะคะ โอ้ย จากที่แบบว่ามีความแง่ความงอนกันนะคะ สถานการณ์มันนิ่งๆ ขาดการติดต่อสื่อสารไป อยากจะแบบมันก็ยังมีความตึงๆงอนๆกันอยู่นั่นแหละนะคะ อาจจะแบบได้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการพูดคุยกันนะคะ มีการปรับความเข้าใจกันใหม่นะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะกลับมาดีขึ้นนะคะ มันก็จะรีแลกซ์ขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างหลังจากที่แบบความสัมพันธ์มันนิ่งเงียบกันไปนานนะคะ อืม ตอนนี้จะมีการปรับความเข้าใจนะคะ มีการเริ่มต้นจากศูนย์กันใหม่ ถอยห่างกันคนละก้าวนะคะ เหมือนกับว่าเออต่างคนต่างฝ่ายก็เหมือนยอมรับว่าเออที่ผ่านมาเราก็มีส่วนที่ผิด เราก็ผิดเขาก็ผิดนะคะ เพราะนั้นมันก็มีการปรับจูนกันใหม่ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ขอดูไพ่เสริมอีกสักใบนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร เจ็ดเหรียญนะคะ โอเค มันก็จะค่อยๆพัฒนานะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย โอเค คนสองคนนะคะ ทัศนคติที่ไม่เหมือนกันเนาะ เราเติบโตมาแตกต่างกันจากต่างครอบครัวนะคะ จากต่างวัฒนธรรมนะคะ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ บางทีมันก็คิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าพอการกลับมาคบกันใหม่ครั้งเนี้ย มันจะเป็นในลักษณะของการแบบเออรู้แล้วว่าถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วมันจะเกิดอะไรนะคะ อ่ะ มันพอกลับมาครั้งเนี้ยมันจะค่อยๆเติมเต็มกันและกันใหม่เหมือนกับแบบปลูกต้นไม้อะคราวนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อคราวที่แล้วว่าเรารดน้ำมากเกินไปใช่ไหมคะ เออเราอาจจะหึงหวงเขามากเกินไปนะคะ ไม่ให้อิสระกับเขาเลยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะขาดปุ๋ยขาดแสงแดดที่เพียงพอนะคะ ก็คือแบบเอ้ยขาดการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันอาจจะขาดตรงนั้นหรือว่าตรงนี้มันมากเกินไป มันจะค่อยๆมีการปรับนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมเต็มกันและกันไป ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบมีความสุขนะ แต่ว่ามันจะเป็นเป็นไปแบบช้าๆ แต่ก็มั่นคงนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ อันนี้ก็คือแบบถ้าเราไปง้อเขานะ ทีนี้เรามาดูถ้ารอให้เขามาง้อล่ะนะคะ จะเป็นยังไง สามไม้เท้า judgment นะคะ แล้วก็สี่ เหรียญนะคะ อืม ถามว่าสามไม้เท้าก็ดีไหมนะคะ เราก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ อยากจะเดินไปด้วยกันกับเขานะคะ อยากจะแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันนะคะ เออ แต่ว่าถ้าถามว่าเขาจะกลับมาง้อไหม ก็มาง้อนะคะ แต่ว่าต้องน่าจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะ กว่าที่เขาจะมาง้อ เพราะว่าไพ่ใบจบมันเป็นไพ่สี่เหรียญ ถามว่าถ้าเขามาง้อเนี่ย แล้วจะกลับมาคืนดีแบบดีกันเลยไหมก็ดีกันเลยนะ แต่ว่าคงจะต้องรออีกสักพักหนึ่ง ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นฝ่ายโกรธเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขางอนเราเรื่องอะไร หรือว่าเขาติดภารกิจใดๆอยู่ เหมือนกับว่าเขายังไม่ได้มาง้อเราในช่วงเร็ววันนี้ เดี๋ยวขอดูไพ่สักใบนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอะ เหมือนใบนี้จะอยากออกมา เอ่อ เด็กถือถ้วย ความสัมพันธ์จะเป็นแบบช้าๆหน่อยนะคะ ก็คือถามว่าจะรอเขาได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มาง้อเราในเร็ววันนี้ ก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะ ว่าเราจะตัดสินใจยังไง ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์ครั้งนี้เราไม่ได้เป็นคนผิดนะ ที่ทะเลาะกันน่ะ แยกๆห่างๆกันไปอ่ะ คือเราก็เอ๊ะทำไมเราต้องไปง้อก่อนด้วยล่ะ เออ จริงๆเขาเป็นคนผิดนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ไม่อยากจะกลับไปง้อเขาก่อนอ่ะ เออ จะรอเขาก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าไพ่เขาก็บอกว่าจะช้าหน่อยนะคะ มันมีทั้งไพ่เด็กถ้วย แล้วก็มีไพ่ เออ มีไพ่เด็กถ้วย แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญเข้ามานะคะ ก็คงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าพอกลับมาเขากลับมาง้อเราแล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้นไหมมันเป็น judgment นะคะ ก็คือว่าความสัมพันธ์ที่เคยแบบ เออเคยทะเลาะเคยผิดใจกันนะคะ พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันน่ะ มันจะมีการปรับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์มันจะกลับมาราบรื่นกันมากขึ้นนะคะ มีการเอ่อ ปรับปรุงตัวนะคะ มีการให้อภัยกัน แล้วก็มีการปรับปรุงตัวที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิม เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอ รอหน่อย รออีกสักระยะนึง อาจจะแบบเดือนนึงหรืออะไร คือจากไพ่สี่ถ้วยมันเป็นไพ่ที่แบบสถานการณ์มันนิ่งๆอ่ะ เขาคงยังไม่ได้แบบเอ่อมาง้อเราภายในแบบอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องรอนานมากกว่านั้นเนาะ อาจจะแบบเป็นเดือนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่เราตัดสินใจเนาะ ก็การดูไพ่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเบื้องต้นก็เท่านั้นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาจะบอกนะคะว่าเราไปง้อเขานะคะ หรือว่าจะรอให้เขามาง้อเราดีนะ วันนี้ก็ทำเป็นคลิปแบบเปิดไพ่สองชุดให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบมากน้อยแค่ไหนเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ชอบไม่ชอบอย่างไรนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันโดยสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ รวมถึงถ้าอยากจะให้แอร์ทำคลิปหัวข้อไหนนะคะ ก็ฝากเสนอแนะเข้ามากันได้นะคะ ถ้าเกิดแอร์พอทำได้ก็จะได้ลองนำทำคลิปนั้นนะคะ จะได้ถูกใจเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นเนาะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ